ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูไข่นกกระทาโอวัลตินกันนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะก็มาในส่วนของการปอกค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือหั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนำไป นึ่งหรือต้มนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็นำมาต้มค่ะ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดใครมีเตานึ่งนะคะ ก็แนะนำเป็นนึ่งดีกว่า แต่ว่าวันนี้เราไม่มีเราเลยใช้วิธีการต้มแทนค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วค่ะ ก็ทำการ กรองน้ำออกนะคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะนำไปบดค่ะ
1 2 3
ค่ะนี้นะคะก็เป็นตัวในส่วนที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมันที่เราต้มเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะนำมาบดค่ะให้เขาละเอียดนะคะ เนี่ยค่ะก็ตำจนละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะบีบบี้ให้เข้ากันค่ะ ก็จะอุ่นๆมือนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะก็เดี๋ยวใส่นะคะ เป็นแป้งมันค่ะ ตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไป นะคะ ก็บีบให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ค่ะ จากนั้นนะคะก็น้ำตาลทรายค่ะ นะคะ ผงฟูค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็ผงโอวัลตินค่ะ หรือใครจะเปลี่ยนไปใช้ช็อกโกแลตชาเขียวอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ คนพอเข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ นะคะ แต่ว่าจริงๆถ้าจะให้ดีนะคะ ใช้น้ำปูนใสจะดีที่สุดเพื่อให้มันกรอบค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยกะทินะคะ ทำตรงกลางไว้ก่อน แล้วเราก็คลุกจนเข้ากันค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ปั้นจนเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวจากนั้นเราจะนำมาปั้นเป็นก้อนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ ก็ขนาดแล้วแต่ความชอบเราได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถทำอีกวิธีหนึ่งได้นะคะ โดยการโรยแป้งที่แผ่นเพื่อเราจะนวดให้เป็นกลมๆบางๆนะคะ นี่ก็ความหนาประมาณ1เซนนะคะ จากนั้นค่ะก็ใช้พิมพ์เป็นรูปดอกไม้นะคะ มากดค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ10นาทีค่ะ แล้วนำไปทอดค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำมันเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เขาลงไปทอดค่ะ จากนั้นก็ใส่เขาลงไปค่ะ แล้วก็นำขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นไข่นกกระทาโอวัลตินค่ะ ทำง่ายใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำก็ตามสูตรเลยนะคะ อร่อยค่ะ